ลองจินตนาการถึงเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่แหวกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง เสียงที่ดังสะท้อนจนพื้นดินสั่นสะเทือน มันไม่ใช่เพียงเสียงของเครื่องจักรกล แต่คือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจความแม่นยำและการก้าวสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงทางการบิน และครั้งนี้ไม่ใช่เครื่องบินจากมหาอำนาจประเทศใด แต่เป็นผลผลิตจากวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของประเทศไทย เครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาขึ้นในปี 2025 ไม่ใช่แค่ยานรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความมั่นใจและการยืนหยัดของชาติที่พร้อมประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าเราได้ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่แล้วจริงๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoPulse ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ทั้งยานยนต์การบินและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศ หากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนอและในวันนี้คุณจะได้พบกับการเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ของไทยปี 2025 ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุด ระบบขับเคลื่อนสมรรถนะเชิงรบความประหยัดเชื้อเพลิงความสะดวกสบายในห้องนักบินไปจนถึงระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยเหลือนักบินครบทุกมิติ โครงการเครื่องบินขับไล่ไทยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เป็นผลลัพธ์จากกลยุทธ์ระยะยาว ความร่วมมือกับพันธมิตรและความตั้งใจที่จะสร้างศักยภาพด้วยตนเอง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่การแข่งขันทางทหารรุนแรงขึ้นทุกปี การที่ไทยสามารถก้าวขึ้นมามีเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาเองได้บางส่วน ถือเป็นก้าวสำคัญที่ไม่เพียงยกระดับขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศรอบข้างว่าเรามีความพร้อมปกป้องอธิปไตยของเราเอง สิ่งที่ทำให้รุ่นปี 2025 โดดเด่นอย่างมาก คือเทคโนโลยีใหม่ๆที่ถูกใส่เข้ามาโครงสร้างลำตัวเครื่องบินถูกออกแบบใหม่ให้มีคุณสมบัติล่องหนต่อเรดาร์มากยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้เคลือบผิวลำตัวสามารถกระจายสัญญาณได้อย่างชาญฉลาด ทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ระบบเอวิโอนิกหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินยังได้รับการอัปเกรดให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น โดยผสานการทำงานของปัญญาประดิษฐ์ที่จะช่วยนักบินวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ เสนอแนะกลยุทธ์การรบรวมถึงเข้ามาช่วยควบคุมการบินในบางจังหวะฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้ทำให้นักบินมีสมาธิกับการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้นและลดภาระงานลงอย่างเห็นได้ชัด ในด้านการลงทุนแม้ตัวเลขงบประมาณจะสูงแต่สิ่งที่ประเทศไทยได้รับกลับมานั้นเกินกว่ามูลค่าเงิน เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการซื้อเครื่องบิน แต่คือการซื้อองค์ความรู้การฝึกบุคลากร การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการวางรากฐานให้เราสามารถซ่อมบำรุงหรืออัปเกรดเครื่องได้เองในอนาคต การลงทุนครั้งนี้จึงไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการลงทุนระยะยาวที่สร้างความมั่นคงทั้งทางทหารและทางเทคโนโลยี หัวใจสำคัญที่สุดของเครื่องบินขับไล่ไทยปี 2025 คือเครื่องยนต์เจเนอเรชันใหม่ที่ถูกติดตั้งเข้ามา มันสามารถสร้างแรงขับมหาศาลที่ช่วยให้เครื่องบินบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบซูเปอร์ครูซหรือการบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner นั่นหมายถึงความประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น และระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่าเดิม ระบบส่งกำลังยังตอบสนองได้ฉับไว ทำให้เครื่องบินสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นการบินขึ้นอย่างรวดเร็ว การหักหลบหรือการโจมตีในมุมยากๆนักบินสามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ ทั้งหมดนี้คือเพียงการเริ่มต้นของเรื่องราว Thailand Fighter Jet ที่เราจะพาคุณไปรู้จักให้ลึกยิ่งขึ้น ตั้งแต่สมรรถนะด้านเชื้อเพลิงความสะดวกสบายในห้องนักบินระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะไปจนถึงความปลอดภัยที่ทำให้นักบินมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะกลับสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยหลังเสร็จภารกิจ